ครับ สวัสดีครับ ผมนายศุภณัฐ เคหะ ชอสองทับสองเลขที่สิบสามครับผม วันนี้ผมมานำเสนอนะครับ เรื่องการตัดหญ้านะครับ โดยอุปกรณ์นะครับ นี่ก็จะมีดังนี้ครับผม หน้ากากนะครับ หน้ากากกันเศษเข้าหน้าเข้าตานะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องนะครับอ่าเรามาดูเครื่องก่อนนะครับ เช็คเครื่องนะครับ ตรวจสอบว่าน้ำมันมีหรือไม่นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเติมลงไปนะครับ ก็จะมีอยู่ อันนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันออโต้ลูปหรือว่าน้ำมัน ทู ที สอง สองจังหวะนะครับ แล้วก็เช็คสวิตช์นะครับ อ่า ดูสวิตช์ถ้าเกิดเลื่อนขึ้นแบบนี้นะครับ คือปิดนะครับ สัญลักษณ์ก็จะมีบอกนะครับ ปิดนี้ถ้าเราเลื่อนขึ้นแบบนี้จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องดันลงมา ก็จะเครื่องอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ใบมีดนะครับ เช็คว่าน็อตขันแน่นหรือเปล่านะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องนะครับ ดูสวิตช์เลื่อนลงแล้วนะครับ แล้วก็ทำการกระตุกเครื่อง ก่อนกระตุกนะครับ ปั๊มน้ำมันเข้าคาบู ดูว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดเราปั๊มขึ้นแล้วนะครับ น้ำมันจะมีวิ่งตามสายเนี่ยครับ มันจะผ่านกัน อ่า อันนี้คือพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็ดำเนินการสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ โดยการกระตุกนะครับ แล้วก็ดำเนินการตัดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเราทำการตัดหญ้าหรือเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาปิดสวิตช์ที่เครื่องนะครับ เลื่อนขึ้น เครื่องก็จะดับนะครับแล้วก็ทำการทำความสะอาดเครื่องแล้วก็เก็บเพื่อใช้งานในวันถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ